สวัสดีครับ ผมพบกับแท็กจากเต็นท์รถคนนี้อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็พาตัวแรงมาอีกแล้วนะครับ คือเจ้า Mercedes-Benz C สี่สิบสาม Coupe นั่นเองนะครับผมได้รหัสว่า สี่สิบสาม แล้วแน่นอนนะครับ มันมีความพิเศษมาก วันนี้เดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะเลย ปั๊บ นี่เลยครับคือเครื่องยนต์ของเขาต้องขออภัยด้วยนะครับรถคันนี้ก็เพิ่งเข้ามาอีกแล้วนะครับก็คือยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลยอาจจะมีฝุ่นเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ให้เห็นแบบเรียวๆกันไปเลยนะครับผมอ่ะเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นเครื่องยนต์ตัว วี หก นะครับไบเทอร์โบสามร้อยเก้าสิบแรงม้าเลขเป็นไงสามร้อยเก้าสิบแรงม้าไปจูนอีกนิดนึงขึ้นสี่ร้อยกว่าได้เลยแบบสบายๆนะครับแล้วก็มาพร้อมกับเกียร์ที่เป็นเกียร์แบบเก้า speed นะครับแน่นอนเกียร์เก้า speed ของทาง Mercedes-Benz เนี่ยหนึ่งเลยนะครับผมเป็นเกียร์ที่ค่อนข้างฉลาดแล้วก็ smooth มากๆนะครับแล้วก็การสับเกียร์เนี่ยมันมากๆและโดยที่ว่าได้เครื่องยนต์ที่เป็น วี หก สามร้อยเก้าสิบแรงม้ามาแล้วโอ้โหสะใจมากนะครับผมอ่ะเครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้อยากให้เห็นดีไซน์ของเขาถ้าเป็นเครื่องพวกตระกูล วี หก อะไรอย่างนี้ขึ้นมาหรือ แอล หก อะไรอย่างนี้นะครับพวกฝาครอบหรืออะไรอย่างเงี้ยจะสวยมากๆนะครับหน้าตาของเจ้า Mercedes-Benz C สี่สิบสาม นะครับอย่างแรกนะครับไฟหน้าตัวนี้จะเป็นตัว Facelift แล้วก็จะได้ไฟใหม่เขาจะตัดลูกแก้วตรงนี้ออกไปอันหนึ่งนะครับแต่เพิ่มขีดสองอันนี้ขึ้นมานะครับอันนี้จะเป็นการบ่งบอกระหว่างตัว Facelift และก่อน Facelift นะครับผมอย่างอื่นก็จะคล้ายๆกันส่วนตัวเทคโนโลยีไฟนะครับก็จะเป็นตัวท็อปของเขาคือตัว Multi Beam แอล อี ดี นะครับซึ่งจะมีชิปไฟ แอล อี ดี อยู่ข้างในเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมแล้วก็ควบคุมโดยใช้ตัวสมองกลของเขาและจะทำให้เวลาเราขับรถตอนคืนเนี่ยเวลามีรถสวนมาอะไรอย่างนี้จะไม่แยงตาเขาแล้วก็แสงสว่างที่มันกระจายออกมาเนี่ยจะไม่ฟุ้งอยู่บนถนนด้วยคือเอาง่ายๆถ้าเราขับกลางคืนนะรถคันนี้เนี่ยเห็นไปถึงนู่นเลยไม่รู้หลายร้อยเมตรเลยตรงนี้เลยที่จะบ่งบอกความไม่เหมือนตัว C Coupe ตัวอื่นนะครับก็จะมีตัวโลโก้ AMG ตรงนี้มาให้จะเป็นสีแบบสีเงินด้านๆนะครับผมเพราะว่าถ้าเป็นตัว C Coupe ที่ไม่ใช่ตระกูล สี่สิบสาม AMG เนี่ยจะเป็นโครเมียมแบบเงานะครับข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นโครเมียมแบบเงาอันนี้จะเป็นด้านหมดเลยอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่บ่งบอกความแตกต่างระหว่างตัวธรรมดากับตัว สี่สิบสาม นะครับที่เหลือก็จะคล้ายๆกันครับไม่ได้แตกต่างกันมาก C Coupe คันนี้เนี่ยทำออกมาได้สวยมากนะครับผมต้องยืนต้องชมเลยเพราะว่า ต้องให้บอกว่ารถสมัยก่อนเนี่ย E Coupe เนี่ยขายดีกว่า C Coupe นะครับถ้าเกิดเป็นเจนที่แล้วเนี่ยแต่มาเจนนี้ปุ๊บเนี่ยคนให้ความสนใจกับ C Coupe เยอะกว่าเยอะเลยเพราะว่าเรื่องดีไซน์อะไรพวกนี้คือเขาออกแบบมาลงตัวมากล้อแม็กก็จะได้ขอบ สิบเก้า นิ้วมานะครับส่วนดีไซน์แม็กนะครับผมก็จะเปลี่ยนไปกว่าตัวก่อน facelift นะครับเพราะว่าตอนนี้ถ้าเป็นตระกูล C สี่สิบสาม ตัวก่อน facelift เนี่ยล้อแม็กเนี่ยเขาจะมาใช้กับตัว C Coupe ที่เป็น facelift ธรรมดานะครับและตัว C สี่สิบสาม Coupe facelift เนี่ยก็จะได้ล้อลายใหม่มานะครับผมก็จะเป็นแบบห้าก้านคู่นะครับและไม่พอนะครับข้างในนะครับจะเห็นดิสเบรกขนาดใหญ่และมีคาลิเปอร์สีเงินมาให้ปั๊มโลโก้ AMG มาแบบสวยงามเลยแบชข้างๆนะครับก็จะแตกต่างขึ้นมาด้วยเพราะว่าตัวนี้นะครับผมจะเขียนคำว่า Bi-Turbo โฟร์ matic มาให้นะครับ Bi-Turbo คืออะไรเป็นเทอร์โบคู่ โฟร์ matic คืออะไรรถคันนี้ขับเคลื่อนแบบสี่ล้อนะครับผมเฉพาะ c สี่สิบสาม เท่านั้นที่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อถ้าเป็น สองร้อยห้าสิบ Coupe หรือ สองร้อย Coupe เนี่ยจะขับเคลื่อนล้อหลังเท่านั้นนะครับรถคันนี้เนี่ยให้ออปชั่น Keyless Go มาให้ด้วยนะครับก็ไม่ต้องใช้กุญแจในการล็อกรถหรือเปิดล็อกรถเลยเอาไว้ในกระเป๋าขึ้นรถกดสตาร์ทไปได้เลยนะครับผม ประตูแน่นอนโดยที่ว่าเขาเป็นคูเป้เป็นแบบ frameless มาให้ด้วยนะครับผมตรงนี้ไร้ขอบก็จะเพิ่มความสปอร์ตแบบลงตัวเลยข้อเสียนะครับผมหลายคนถามแล้ว ทำไมคนชอบรถสองประตูจังเปิดปิดก็ยากอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งข้อเสียนะครับผมเพราะว่าประตูถ้าเป็นรถสองประตูแล้วเนี่ยประตูเขาจะบานใหญ่ขึ้นแล้วเวลาเราต้องออกเนี่ยปกติแล้วถ้าเกิดเป็นรถสี่ ปกติแล้วถ้าเป็นรถสี่ประตูเนี่ยเราประตูเนี่ยเขาอาจจะมีแค่ครึ่งเดียวเปิดนิดหน่อยเราก็ออกได้แล้วแต่ถ้าเกิดเป็นประตูแบบสองประตูเนี่ยประตูเขาจะใหญ่ขึ้นเราเปิดแค่นี้บางทีเราตัวเราออกมาไม่ได้ก็เลยต้องเปิดเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อเสียของรถสองประตูบั้นท้ายก็จะเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์เลยในตระกูล C Coupe คันนี้ที่หลายๆคนชอบเพราะว่านะครับผมดีไซน์อะไรทุกอย่างเนี่ยเขาทำให้รูปทรงของรถเนี่ยดูเท่ไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟแบบใหม่นะครับที่จะเน้นความยาวมากขึ้นความพลิ้วมากขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นสี่ประตูเนี่ยไฟจะเป็นแค่กลมๆเล็กๆนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตระกูลคูเป้เนี่ยเขาจะเป็นแบบยาวมาให้เลยอันนี้ทำออกมาได้ดีและโดยที่ว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นตระกูล c สี่สิบสาม นะครับเขาก็จะให้ ducktail มาให้หรือว่าตูดเป็ดตรงนี้ให้มาจากโรงงานเลยเราไม่ต้องแต่งเพิ่มเลยนะครับเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถ ลงมาข้างล่างนี้นะครับผมอีกหนึ่งที่เลยที่จะบ่งบอกความเป็น c สี่สิบสาม นะครับก็คือท่อของเขาท่อตัวนี้เนี่ยจะเป็นปลายท่อคู่นะครับผมแล้วเป็นท่อคู่แบบออกสี่รูเลยซึ่งแน่นอนนะครับผมเรื่องรูปลักษณะของเขาเนี่ยเท่แบบลงตัวสุดๆอยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยอาจจะถ้ารถคันนี้สีดำแล้วแล้วคุณอยากได้แบบดำไปหมดเลยนะไปพ่นดำจบเลยนะครับมี diffuser เล็กๆมาให้อีกด้วยนะครับบ่งบอกความเป็นสปอร์ตแบบ c สี่สิบสาม ที่เขาให้มานั่นเองนะครับ ส่วนท้ายรถนะครับผมอันนี้อาจจะเป็นข้อเสียที่ตระกูล C Coupe เนี่ยมีก็คือเวลาเราจะเปิดท้ายรถเนี่ยเราไม่สามารถกดปุ่มอะไรจากข้างนอกได้เลยนะครับผมการเปิดท้ายรถของเจ้า c สี่สิบสาม หรือว่า C Coupe ทั้งหลายแหล่เนี่ยต้องเปิดจากข้างในข้างๆประตูที่หนึ่งนะครับ ที่ที่สองนะครับผมก็คือจากกุญแจนะครับผมก็คือกดรีโมทจากกุญแจเพื่อเปิดและที่ที่สามนะครับคือการเตะ อ่ะบางคนก็อาจจะรู้สึกว่ามันไม่สะดวก เพราะว่าที่จริงแล้ว ถ้าเป็น E Coupe หรือว่า จี แอล ซี อะไรพวกนี้เนี่ยเขาจะซ่อนไว้ตรงนี้ก็คือแค่กดลงไปปุ๊บมันก็เปิดใช่ไหมแต่ตัวนี้เนี่ยเราต้องเรามีอยู่แค่สามที่เท่านั้น เราไม่สามารถกดตรงนี้ได้ ก็อาจจะเป็นข้อเสียของเขานะครับอ่ะเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ แน่นอนรถคันนี้จะเป็นแบบฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมซึ่งเนี่ยแหละผมก็ไม่เข้าใจทำไมไม่ยอมเอาทำปุ่มไว้ข้างนอกให้มันกดได้ เพราะข้างในเนี่ยก็มีกดให้อันนี้ก็งงๆกับเขาเหมือนกันนะการออกแบบ แต่ว่าเปิดมาปุ๊บเนี่ยพื้นที่ในการเก็บของใน C Coupe คันนี้นี่ผมบอกเลยว่าใหญ่มากมาเลย สามารถใส่ของอย่างเช่นพวกกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่ได้ประมาณ สองถึงสาม ใบได้เลยนะครับผมแล้วก็มีนี่ ที่ เขาเรียกว่าที่หิ้วถุงแกงก็ได้นะครับ บางทีคนเอาถุงแกงไว้หลังรถกิ่งไปกิ่งมานี่ เราห้อยไว้ตรงนี้ได้เลย มีตรงนี้ไว้ให้ด้วยนะครับ และสามารถพับเบาะได้ด้วยนะครับผมปลดสลักสองที่เราก็สามารถพับเบาะลงไปได้เลย ก็ใครที่ซื้อรถคันนี้ไปแล้วต้องขนของเยอะนะ ผมว่าไม่ใช่อุปสรรคนะ สามารถขนของได้เยอะจริงๆ เปิดปุ๊บแน่โธ่เป็นไง แสงธรรมชาติเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผม รถคันนี้เนี่ยแน่นอนออปชันแรกคือมีหลังคาพาโนราเดเด อย่างแรกนะครับ ออปชันนี้มีแน่นอนก็คือหลังคา panoramic glass roof นะครับผมแล้วก่อนเข้ามาเนี่ยอีกที่หนึ่งที่ผมชอบนะครับผมได้เปิดประตูแล้วเห็นแล้วแบบ มันเป็นอะไรที่ปิ๊งตานะครับ คือบันไดล่างนี้นะครับ มีโลโก้ AMG เปล่งแสงออกมาด้วยนะครับ เข้ามานะครับผมแน่นอนเรื่องดีไซน์ทุกอย่างเนี่ยจะเหมือนตัว C Coupe แบบปกติเลยนะครับผมแต่เขาก็จะเล่นเรื่องเกี่ยวกับ trim ที่แตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลหน้าที่จะเป็นคอนโซลหน้าสีดำและเย็บตะเข็บสีแดงทั้งคันเลยเบาะก็จะเย็บตะเข็บสีแดงเหมือนกัน แล้วก็มีตัวผ้าผ้าเป็นผ้าโลมาคันทาร่าเนี่ยอยู่ข้างด้วยนะครับผมก็จะเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมากขึ้นและแน่นอนนะครับนี่อยากจะโชว์คือ belt ของเขานะครับ belt ของเขาก็จะเป็นสีแดงแต่กำเนิดมาให้เลย ก็คือมาจากศูนย์ว่างั้นอ่ะอ่ะ โอเค เรื่องดีไซน์ตอนอื่นนะครับที่ผมชอบก็คือตัว Center Dashboard ที่ปกติแล้วเราจะเห็นแค่คาร์บอนสีแบบสีดำสีเทาๆเข้มๆใช่ไหมแต่ตัวนี้จะเป็นคาร์บอนลายคาร์บอนสีเงินนะครับผมก็จะตัดกับรถเนี่ยให้มันดูสว่างมากขึ้นนะครับไม่ได้ทะมึนอย่างเดียว และออปชันอื่นๆที่รถคันนี้ให้มานะครับแน่นอนก็ได้เครื่องเสียง Burmester มาแบบเต็มๆเลยนะครับเบสนี่หนักแน่นมากฟังสนุกสนานทั้งวันเลยนะครับหน้าจอของเจ้า Facelift เนี่ยแน่นอนนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปด้วย เพราะว่าจะได้หน้าจอที่ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับถ้าให้เทียบกับโฉมที่แล้วเนี่ยหรือว่าโฉมก่อน Facelift เนี่ยเกือบเท่าตัวหนึ่งเลยนะกับความใหญ่ของเขาแล้วก็ตัวซอฟต์แวร์ที่ให้มานะครับก็จะเป็นตัว Mercedes Me มาให้แล้วด้วยนะครับผมที่จริงอ่ะมันจะมีใหม่กว่านี้ก็คือ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ อันนี้จะเป็นก่อน เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ ก็คือ Mercedes B มาให้นะครับต่อมานะครับตัววิทยุตัวนี้เล่นได้เยอะแยะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวิทยุนะครับสื่อบันเทิงนะครับโทรศัพท์ก็บลูทูธอะไรพวกนี้ ส่วนเรื่องสื่อบันเทิงนะครับก็สามารถเชื่อมต่อผ่านบลูทูธได้ ยู เอส บี ได้นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม แผ่นไม่มีแล้วนะ ช่องแผ่นนี้หายไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมรถคันนี้ก็จะมีพวกตั้งค่าของตัวรถและสังเกตไหมครับว่ารถคันนี้เนี่ยเวอร์ชันเนี่ยจะเป็นภาษาไทยได้แล้วนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ ผมชอบในตัวรถเนี่ยควรต้องมีทุกคันได้แล้วนะครับ คือ ambient light ที่เราสามารถเปลี่ยนสีได้เยอะๆ ผมมองว่าไอ้ ambient light เนี่ยค่าใช้จ่ายในการทำเนี่ยมันไม่ได้แพงนะ ก็เลยมองว่ารถทุกคันเนี่ยควรมีได้แล้วนะครับผม ambient light ที่สามารถ customize สีได้เอง อันนี้ก็จะได้ทั้งหมดนี่ หกสิบสี่ สีเลยนะครับ แอร์ก็จะเป็นแอร์แบบ Dual Climate Control นะครับ สามารถปรับอิสระได้ทั้งสองฝั่งเลย ใครอยากร้อน ใครอยากเย็น ใครอยากอุ่น ใครอยากหนาวก็ปรับกันไปได้เลยนะครับ ลงมาข้างล่างนะครับก็จะเป็นปุ่ม shortcut ที่ผมเมื่อกี้เพิ่งดูในหน้า home ของตัวหน้าจอรถนะครับ ก็จะมี Navi Radio Media Telephone นะครับ ตัว Setting ของตัวรถแล้วก็ไฟฉุกเฉิน ลงต่อมานะครับผมก็จะมีตัวปุ่มฟังก์ชันนะครับ อันแรกนะครับจะเป็น Dynamic Select นะครับ รถคันนี้เนี่ยจะมีโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้งหมด ห้า โหมดนะครับ เริ่มจาก Comfort นะครับ Sport นะครับ Sport Plus นะครับผม ต่อมานะครับจะเป็นฟันเฟืองรูป M ก็คือรถคันนี้เนี่ยสามารถใช้เกียร์แบบ manual ได้นะครับผมก็คือเล่นเกียร์เอง ไม่ใช่ว่าเกียร์ manual นี่เป็นเกียร์กระปุกนะไม่ใช่ คือเล่นเกียร์เองโดยใช้ paddle shift แบบไม่มี semi auto นะครับผมเล่นคือเราจะตัดรอบตรงไหนแล้วแต่เราเลยไม่มีไม่มีการแบบมี semi auto มาช่วยเรานะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับปรับโช้คนะครับผมโช้คเนี่ยปรับได้ทั้งหมด สาม ระบบนะครับก็จะมีระบบ Sport Sport Plus แล้วก็ Comfort ให้เลือกนะครับผมแล้วก็ข้างล่างนี้ก็จะเป็นการลื่นการไถลมาให้ ส่วนข้างขวานะครับ ปุ่มแรกก็จะเป็น volume นะครับ เปิดปิดลดเสียง เปิดปิดหน้าจอนะครับ Auto Start Stop ยังมีอยู่ แล้วก็การเข้าตัว Park Sensor หรือว่ากล้องรอบคันนั่นเองนะครับผมซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าในตัว c สี่สิบสาม ถ้าเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปลายยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อะไรอย่างเงี้ย จะไม่มีoption ตัวนี้แล้วนะ คือจะไม่ให้ตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาแล้ว ถ้าคุณอยากได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ย คุณต้องซื้อปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า เท่านั้นนะครับ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ประมาณนี้เท่านั้น ถ้าเกิดเป็น ยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะไม่มีแล้วนะครับ ต่อมานะครับมาดูที่หน้าจอเรือนไมล์เจ้า c สี่สิบสาม Facelift นะครับ อย่างแรกที่ยังเห็นได้ชัดเลยนะครับ ไม่มีเข็มอีกแล้วนะครับ เพราะว่าตัวหน้าจอเรือนไมล์เนี่ยจะเป็นดิจิทัลหมดแล้ว แล้วดูแล้วดู layout ที่เขาวางดิ มันเท่นะ layout เขาดูแบบเท่มากนะครับ ผมดูสปอร์ตเต็มตัวมาก และ layout ตัวนี้เนี่ยเรายังสามารถเปลี่ยนได้อีกด้วยนะ ว่าเราชอบแบบไหนอะไรยังไงนะครับ นี่เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดูนี่กดไปที่รูปแบบปุ๊บ อันนี้เป็นแบบ super sport เราจะเอาแบบไม่ถึง super sport ก็เอาเป็นสปอร์ตธรรมดาก็ได้ หรือจะเอาเป็นแบบคลาสสิกก็ได้นะครับผมแต่ว่าโดยส่วนตัวนะ super sport เท่จริงๆ สวยจริงๆนะครับผมอ่ะต่อมานะครับผมหน้าจอเรือนไมล์ตัวนี้เนี่ยโดยที่ว่าเขาเป็นดิจิตอลแล้วนะครับผมมันก็สามารถทำอะไรได้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมแล้วทุกอย่างเนี่ยเวลาเรามองเนี่ยมันเหมือนเรามองจอหน้าจออันนึงเลย ไม่เหมือนเรามองหน้าจอเรือนไมล์ก็จะมีระบบอะไรพวกนี้เข้ามาเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบการรับบริการนะครับ อันนี้ก็จะเอาไว้ดูว่ารถคันนี้ต้องเข้าบริการไหมต้องเข้า service ไหมรถมีปัญหาอะไรไหม ก็จะอยู่ที่การแจ้งเตือนตรงนี้เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นระบบการช่วยเหลือนะครับ เพราะรถคันนี้เนี่ยมีระบบ Cruise Control นะครับผมมันก็จะบอกว่าตอนนี้รถเราห่างจากรถข้างหน้าเนี่ยกี่เมตรอะไรยังไงนะครับ ก็จะมาดูในระบบตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าสมรรถนะ AMG นะครับผมเวลาเราเข้าโหมด AMG แล้วเนี่ยมันก็จะวัดพวกเกี่ยวกับวัด boost นะครับผมดูความร้อนของน้ำมันเครื่อง ความร้อนของน้ำมันเกียร์นะครับเป็นองศาได้เลย โดยที่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวธรรมดาเนี่ยเขาจะไม่ได้วัดอะไรขนาดนี้ให้นะครับผมนี่ก็สามารถเลือกได้เลย แล้วก็ซ้ายขวาของหน้าจอเราเนี่ยเราก็สามารถเซตได้นะว่าขวาเราอยากดูอะไร สมมุติขวาเราอยากดู G-force แรง G หรือว่าซ้ายเราอยากดูพวกวัด boost เราก็เซตได้เลยว่าเราจะเอาซ้ายขวาแบบไหน คือค่อนข้างสะดวกเลยนะครับ โดยที่ว่าเขาเป็นดิจิตอลแล้วเนี่ย ฟังก์ชันของเขาเนี่ยสามารถ customize ได้เยอะเลย อันนี้ต้องต้องชื่นชมในทาง Mercedes-Benz นะครับ พวงมาลัยตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นพวงมาลัย AMG นะครับผมก็จะเป็น AMG ท้ายกัดท้ายกัด ท้ายตัดนะครับ แล้วก็มีโลโก้ AMG มาให้ด้วยสวยงามมาก ข้างหลังนะครับจะเป็น Paddle Shift ที่เราสามารถเล่นได้ และ Paddle Shift ของเจ้า Mercedes-Benz ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างกดแล้วมันมือกดแล้วอยากกดอีกอ่ะโอ้โหบอกเลยว่าถ้าเกิดขับรถมันๆนะกดกดไปอีกกดไปอีกดิสนุกแน่นอนนะครับผมแล้วก็มี multifunction มาให้ ซึ่ง multifunction ข้างซ้ายมือก็จะเป็นเกี่ยวกับมัลติมีเดียนะครับเพิ่มลดเสียงนะครับรับสายวางสายปุ่ม home อะไรพวกนี้จะอยู่ตรงนี้หมดเลย แล้วก็จะมีปุ่ม touchpad ตรงนี้ให้นะครับส่วนข้างขวานะครับผมก็จะเป็นการ set speed limit control cruise control นะครับผมอยู่ข้างขวานี้หมดเลย มาเข้ามาข้างใน ไม่ใช่เด้ไม่ใช่ข้างในข้างหลัง เจ้า C Coupe โบะ โบะปุ๊บไอ้ยะนั่งได้ นั่งได้ปิดมาปุ๊บ สไลด์กลับมา ดูซิสไลด์สุดถึงไหน เพราะว่าผมเซตไว้ให้ข้างหน้าเนี่ยเท่ากับที่ผมนั่งแบบขับปกติเลยนะ ตอนนี้นะครับผมผมสูง ร้อยเจ็ดสิบสาม เท่าเดิม เพิ่มเติมคือน้ำหนักลดลง <laughs> ตอนนี้ แปดสิบห้า <laughs> เพิ่งชั่งมาใหม่ตอนนี้ แปดสิบห้า แล้วนะครับผมก็สูง ร้อยเจ็ดสิบสาม หนัก แปดสิบห้า เนี่ย นั่งได้สบายนะครับผมพื้นที่เท้าเหลือให้กระดิกอยู่นะครับ พอสมควรเลยก็ถือว่าโอเค เข่าเหลือนะครับ เหลือสักนิดนึง แต่ก็โอเค ไม่ถึงกับต้องชนต้องรู้สึกอึดอัด บนหัว เหลือ เหลือ เหลือเหลือพอดี <laughs> เหลือพอดีคือ พอดี <laughs> ถ้าเกิดนั่งตรงๆแล้วพอดี ถ้าแอ่นลงมาหน่อยก็เหลือยังเหลืออีกนิดนึงก็โอเคนะครับ เป็นรถที่นั่งข้างหลังได้จริง ๆนะครับ ถ้าเกิดไซส์เนี่ยผมมองว่า C Coupe ตัวใหม่เนี่ยเหมือน E Coupe ตัวที่แล้วนะ ความใหญ่เนี่ยเหมือน E Coupe ตัวที่แล้วเลย มันสามารถนั่งได้จริงๆนะครับทำให้รถคันนี้เนี่ยเป็นรถคูเป้สองประตูแต่สี่ที่นั่งแบบเต็มตัวที่ผมมองว่านั่งได้จริงๆเลย แต่ว่าข้อเสียนะครับก็จะมีตรงที่ว่าโดยที่ว่าเขาเป็นคูเป้แหละ มันไม่ใช่ข้อเสีย มันเป็นข้อที่ต้องต้องรับได้ กระจกข้างหลังเนี่ยมันจะเล็กนะครับผมก็จะเวลานั่งเนี่ยมันจะดูอึดอัดนิดนึงนะครับ แต่โดยรวมแล้วนั่งได้ มีแอร์ข้างหลังมาให้ด้วยนะ ถือว่าดีนะ ปกติแล้ว รถคูเป้เนี่ยเขาจะไม่ให้แอร์หลังมา รถคันนี้ให้แอร์หลังมาด้วย ถือว่าครบ ต่อมานะครับ ข้างหลังนี่ถ้าคุณมีเด็กใส่คาร์ซีทได้ด้วยนะครับ มี ISOFIX ใส่คาร์ซีทให้ด้วย ก็ถือว่าครบครันนะครับผมในรถคันนี้ นั่งได้โอเคเลย ค่อนข้างเป็นรถสองประตูที่น่าน่าน่าใช้อ่ะ เพราะว่ามันทั้งอเนกประสงค์ทั้งขับสนุกทั้งแรงโดยที่ว่ามันเป็น c สี่สิบสาม โอเค จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวเจ้า Mercedes-Benz C สี่สิบสาม Coupe Facelift คันนี้ นี่ ฟ้าเริ่มมืดแล้วนะ แต่บอกเลยว่ารถคันนี้ยิ่งอยู่ที่มืด มันยิ่งสวยอะ่ะ คือมันเป็นรถสีดำก็จริงนะ แต่ยิ่งอยู่ที่มืดแล้วมันมีประกายไฟไปไปไปส่องสะท้อนให้ตัวรถเนี่ยมันประกายออกมา มันยิ่งสวยนะครับผมอ่ะพูดถึงขนาดนี้แล้วนะครับ มาซื้อรถคันนี้กันเลยดีกว่า รถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบแปด แต่บอกเลยว่าเป็นรถที่เท่าไหร่อ่ะสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สามปีเข้าสี่ปีนะครับ เป็นรถสามปีเข้าสี่ปี แต่ไมล์อ่ะไมล์อ่ะ หกพัน กว่าโลเท่านั้นปะโทไปหามาเจออีกไหมรถที่ไมล์ หกพัน กว่าโลเท่านั้น รถปี สองพันสิบแปด ด้วยไมล์ หกพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับผมติดต่อมาได้เลย แล้วรถคันนี้ขายอยู่แค่ สามล้านเก้าหมื่น บาทเท่านั้น ไม่แพงแน่นอนนะครับ กับทุกอย่างที่คุณได้ไปนะครับ สีเนี่ยดูดิ ถ้าเกิดมีใครมาอยากให้มาเห็นแบบตาๆเลย สีนี่ยังใหม่กริบอยู่เลยนะครับผมทุกอย่างเนี่ยดูดีหมดเลย ต้องต้อง มันจะเวอร์ไปไหมเนี่ยที่พูดไปแต่อยากให้มาดูจริงๆแล้วกันอะวิ่ง หกพัน กว่าโลเท่านั้นด้วย ราคาสามล้านสามล้านอ้าวลูกอีสานออกแล้ว ราคาสามล้านเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับผมฝากตรงนี้ด้วย ก็ช่วงนี้นะครับโควิด อย่าเรียกว่าเดลต้าเรียกว่าโอไมครอนก็เริ่มมาแล้วนะครับผมก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเริ่มมืดแล้วแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ